ก่อนไปรับชมรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรา
ความวัวไม่ทันหายความควายเข้ามาแทรกครับกรณีที่รัฐบาลกำลังพิจารณาโดยเฉพาะการกีฬาแห่งประเทศไทยว่าจะลดการสนับสนุนโครงการ MotoGP ปีละห้าร้อยล้าน
เออ
อืม กลายเป็นปมใหญ่ของการเมืองไปอีกดอกหนึ่งครับ
เขาบอกว่าช่วงนี้เป็นฤดูกาลของการซักฟอก <laughs> และวันสองวันนี้ก็มีซักฟอก MotoGP ด้วย
อ่า
แล้วก็บอกว่าใครอยากได้อะไรเนี่ย
ครับ
ใครอยากได้อะไรเนี่ย ต้องดำเนินการออกมาเคลื่อนไหวก่อนยี่สิบสี่มีนา ยี่สิบสี่มีนาเขาอภิปรายไงแล้วอาจจะโหวตเลย
ต้อง อ๋อ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นใครอยากได้อะไรก็ต้องยื่นตรงนี้แหละ
เคลื่อนก่อน
โดยเฉพาะในพรรคร่วมอ่ะในพรรคร่วมคือเรื่องนี้จริงๆไม่ได้เป็นการเมืองนะแต่ว่าเป็นการเมืองเพราะผู้นำทางจิตวิญญาณที่คนดำเนินการเรื่อง
อ่า ครับ
MotoGP คุณเนวินชิดชอบเนี่ย
อืม
ผู้นำจิตวิญญาณของภูมิใจไทยเพราะอะไรแล้วแต่ตอนนี้ภูมิใจไทยเคลื่อนไหวอะไรแต่เนี่ย
อืม ครับ
ถูกเกี่ยวโยงกับการเมืองหมดนะเพราะเรื่องนี้จริงๆถ้าพิจารณาโดยรอบด้านพิจารณาโดยหลักการเหตุผลก็จะไม่มีประเด็นให้ถกเถียงกัน
อ่า
นะ
แต่ประเด็นมันก็มีปัญหานี่แหละครับ
ครับ
ว่า MotoGP ปีนี้จะเป็นปีสุดท้ายหรือไม่
ครับ
และ มหกรรมว่าด้วยเรื่องของเลสซิ่ง MotoGP ที่บุรีรัมย์เนี่ย มันจะจบลงในเงื้อมือของรัฐบาลที่ภูมิใจไทยเป็นพรรคร่วมหรือเปล่า
คือก็นายกก็พูดถูกนะก็ดูผลประโยชน์เกี่ยวข้องเยอะนะแล้วก็เรื่องขาดทุนไม่ขาดทุนผลประโยชน์ต่อภาพเศรษฐกิจโดยรวม
อ่า อ่า อ่า
ผมถามง่ายๆถ้าเกิดว่าที่ตรงนี้มันเกี่ยวข้องที่ดินเขากระโดงไหมพี่โอ
เออ
แล้วถ้าสมมุตินะสมมุตินี่นะสมมุติว่ารถไฟเขาจะเอาคืนเนี่ยสนามแล้วยังไงอ่ะถ้าจะจัดต่อเนี่ยยังไงดี
เช่า
ต้องเช่าได้ใช่ไหม
เช่าเช่าได้
ไม่มีผลนะไม่มีผลนะ
ก็ทำไอ้สนามเลสซิ่งเต็มไปหมดเนี่ยสนาม MotoGP ดูดิ
นี่อยู่ในพื้นที่ ห้าพันไร่ไหม
อยู่ในพื้นที่เขากระโดงนั่นแหละ
<laughs>
อยู่ในพื้นที่บริเวณเขาพิเขากระโดงที่เป็นข้อพิพาทนั่นแหละ นายกรัฐมนตรีส่งสัญญาณชัดว่าต้องดูว่าตกลงไอ้โครงการที่รัฐจัดสรร
ครับ
ให้กับ MotoGP ปีละห้าร้อยกว่าล้านบาทเนี่ยต่อเนื่องมาเนี่ยมันเป็นประโยชน์ต่อคนหมู่มากหรือไม่
ครับ
มันขาดทุนหรือกำไรกันแน่ถ้าเดินหน้าไปแล้วมีกำไรมีผลดีต่อประเทศเดินหน้าต่อไป
ฟังคำตอบแล้วก็ข้อเสนอแนะจากนายกรัฐมนตรีครับ
จริงๆแล้วทุกโครงการนะคะถ้าเป็นประโยชน์ต่อประเทศต่อประชาชนในโดยเฉพาะหมู่มากเนี่ยต้องก็คงต้องทำต่อแน่นอนนะคะแต่ว่าถ้ามันไม่เป็นประโยชน์สมมติขาดทุนตัวเลขไงเอามาดูกันก่อนว่าว่าเป็นยังไงบ้างจะได้สนับสนุนงบถูกนะคะ แต่ว่าเงินเงินก็เข้าถ้าเข้าก็เข้าจังหวัดเข้าประเทศเข้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะถึงจะใครจะเป็นเจ้าของมันก็มันก็มันก็เป็นอีกเรื่องนึงนะคะมันเป็นธุรกิจของของเขาในเรื่องของเจ้าของแต่ว่า ประเทศได้อะไรบ้างอันนี้คือสิ่งที่ต้องต้องนับนะคะแต่ว่าเข้าใจว่าบางทีเอกชนกับ ภาครัฐเนี่ยบางทีมันก็ต้องไปด้วยกันแบบนี้แหละบางอันนะคะซึ่งเดี๋ยวขอดูรายละเอียดแล้วก็ดูความสมเหตุสมผลนะคะการเมืองจะมองว่าเป็นการเมืองก็ได้ค่ะแต่ดิฉันขอมองแบบเรื่องของธุรกิจและกันเรื่องของเงินและกันว่าเข้าประเทศมากน้อยแค่ไหนนะคะขอตัดสินแบบนั้นค่ะ
นี่
ตั้ง
นี่
นี่
พูดเองนักเลงพอว่าเป็นการเมืองก็ได้นะเออแต่ฉันมองว่าเป็นธุรกิจและมันเป็นประโยชน์ส่วนรวม
แต่ต้องมองว่าเพจของลุงเนวินและเพจ MotoGP Thailand Fan Club เนี่ย
เออ
ออกมากดดันอย่างมากกดดันแรกเนี่ยเพจลุงเนวินเนี่ยเอาตัวเลขล่าสุดมาให้เห็นเลย
เออ
สร้างมูลค่าเศรษฐกิจรวมเนี่ย ห้าพัน ล้าน
ห้าพันกับสี่สิบสามล้าน
กระจะ
มีคนเข้าร่วมกิจกรรม
กระตุ้น
สองแสนสองหมื่นสี่พันหกร้อยสามสิบสี่ คน
ชาวไทยแสนเจ็ดนะ
ผู้เข้าร่วมชาวต่างชาติ ห้าหมื่นสองพัน คน
รัฐได้ภาษีสามร้อยสิบแปดล้านสร้างงานเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสองตำแหน่งงบจัดงานเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าล้าน
เออ เจ็ดพันเจ็ดร้อยคน เออ
งบจัดงานเจ็ดร้อยล้านแต่มูลค่า ห้าพัน ล้านเขาพยายามบอกแบบนี้
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็เพจนี้ก็กดดันเหมือนกันเนี่ยว่าสุดท้ายแล้วปลุกกระแส
อ่า
เป็นการปลุกกระแสทั้งๆที่นายกไม่ได้บอกเลยนะว่าจะยกเลิกนะแต่เริ่มปลุกกระแสแล้วปลุกกระแสแล้ว
ครับ อ่ะ กระแสผู้ว่าการกีฬาตอนนี้ก็เต้นผางเหมือนกัน
ครับ ครับ
ถามว่า ตกลงอ่ะประเทศไทยเนี่ยเป็นเจ้าภาพ MotoGP มาแล้วกี่รอบ
ต้องบอกว่ามติครม.เนี่ยดำเนินการมาแล้วสองรอบนะรอบแรกเลยเนี่ยสมัยรัฐบาลคสชแหละนะ
สอง อ่า สมัยลุงตู่นั่นแหละ
ลุงตู่ตอนนั้นรัฐมนตรีกอบการ
ครับ
เป็นรัฐมนตรีท่องเที่ยว
ใช่
ตอนนั้นเซ็นสัญญาเนี่ยสามปี
สามปีครับ
นะนี่สามปีนะตอนปีหกสิบ
พอ ทำปีหกสิบปีหกหนึ่งถึงหกสามสัญญาสามปี
พอปีหกสี่ปั๊บรัฐมนตรีพิพัฒน์จากภูมิใจไทยเป็นเป็นรัฐมนตรีท่องเที่ยวก
อ่า ก็เสนอครม.อีกเหมือนกัน
็เซ็น ก็เซ็นสัญญาครม.อนุมัติห้าปี
คราวนี้ห้าปีนะครับ
และนี่ยังไงที่มาว่าจะสิ้นสุดภายในปีนี้ไง
ใช่
นะอันอันนั้นล็อตแรกนะอันนี้ล็อตอันนั้นสามปีอันนี้ห้าปี
อืม
อ่านี่แหละมันเป็นแบบนี้แหละ
MotoGP ทำให้บุรีรัมย์คึกคัก ทำให้ภาคอีสานดีขึ้น
ครับ
ทำให้ประเทศไทยในเรื่องของการแข่งขัน MotoGP เนี่ยมันกลายเป็นพูดง่ายคือสปอตไลท์
เออ
อ่า
ต้องดูว่าที่ผ่านมาเราอนุมัติสองรอบสามปีกับห้าปีเนี่ย
ครับ
ใช้จ่ายรัฐสมทบงบประมาณเท่าไหร่นะครับอันนี้คือในส่วนจ่ายลิขสิทธิ์
อ่า
จ่ายลิขสิทธิ์นะลงในงบประมาณเนี่ยสามปีเนี่ยปีละร้อยล้านบาท ร้อย
สามปีก็สามร้อยล้าน
สามร้อยล้าน
ค่าลิขสิทธิ์
ค่าลิขสิทธิ์
อ่ะ
อย่างอื่นก็อาจจะเป็นกองทุนแล้วก็ตั้งพิเศษแล้วก็ขอจากเอกชนว่าไปเป็นสปอนเซอร์สามร้อยล้านสามปี
ครับ อืม
พอห้าพอหกสี่ถึงหกแปดเนี่ย
เออ
ค่าลิขสิทธิ์เพิ่มขึ้นนะ รัฐเนี่ยไม่ได้จ่ายเต็มแบบเดิมแล้วจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของลิขสิทธิ์ห้าปีเนี่ยลิขสิทธิ์ที่ต้องจ่ายนะ
อ่า
หนึ่งพันแปดร้อย ล้าน แต่รัฐรัฐบาลเนี่ยจ่ายครึ่งหนึ่งคือเก้าร้อยล้าน
จ่าย จ่ายครึ่งหนึ่งคือเก้าร้อยล้าน
แต่ละปีจ่ายแบบนี้พี่โอ
อืม
ปีหกสี่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ล้านบาท
อ่า
หกห้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาทนะหกสิบหก
อ่า
หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาท หกสิบเจ็ด หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาทและในปีนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาทรวมแล้วเนี่ยรัฐจ่ายไปครึ่งหนึ่งของลิขสิทธิ์ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านคือเก้าร้อยล้านบาท
เก้าร้อยล้านบาท
ถูกต้องครับ
อ่าถามว่าประโยชน์ที่ได้คือการจ้างงานประโยชน์ที่ได้จากการท่องเที่ยว
โอ้เยอะ ต้องงานท่องเที่ยวเขาบอกว่าจังหวัดรอบๆแถวนั้นก็ได้ประโยชน์หมดนะเวลาเนี่ยสองสามวันที่ผ่านมาคือที่พักต่างๆการโอท็อปสินค้าต่างๆเนี่ย
เออ ก็
ก็อย่างที่บอกคือมูลค่าก็เจ็ดห้าพันกว่าล้านอ่ะ
เอา
ก็เป็นได้
ใช้ข้อมูลมา
ครับ
บอกกล่าวกันทีนี้ MotoGP มันเป็นกีฬายอดนิยมไหม
ตอนนั้นตอนที่ปีหกศูนย์ ห้าเก้าหกศูนย์ ก่อนที่ตัดจะตัดสินใจเซ็นสัญญาเอา MotoGP ลงเมืองไทยเนี่ยเขาศึกษาหมดว่ากีฬาต่างๆที่คนยอดนิยมเนี่ยมีอะไรบ้าง
อ่า เอาดูสิครับ
มันมีสองส่วนนะพี่โอที่ต้องพิจารณาคือมหกรรมกีฬากับกีฬาอาชีพมหกรรมกีฬาที่เด่นๆนะก็คือฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย
อืม อืม เออ
กับโอลิมปิกฟุตบอลโลกสุดท้ายเนี่ยคนดูเท่าไหร่พี่โอรู้ป่ะข้อมูลตอนนั้นปีห้าเก้าหกศูนย์นะ
อ่า
สามพันสองร้อย ล้านคนนะ
โห
มหกรรมกีฬาที่คนดูมากสุดคือฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายหนึ่ง สามพันสองร้อย ล้านคนโอลิมปิก ผู้ชมถ่ายทอดสดนะ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านคน
อายบอกนะ
ไอบอลต่างๆนะนะเสร็จแล้วไอ้นั้นประเภทมหกรรมกีฬาที่ระดับโลกนะ
อ่าอ่าอ่า ครับ
กีฬาอาชีพมีสองแบบคือประเภททีมและประเภทบุคคลประเภททีมต้องบอกว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ย
อ่า
ผู้ชมมากสุดนะ เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยสามสิบ ล้านครอบครัว
เอาครอบครัวละสองสามคนพอเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดสองพันกว่าคนอ่ะ
ต่อ ต่อต่อสัปดาห์เนี่ยคนดูเนี่ย
อ่า
สองพันหนึ่งร้อย ล้านคนต่อสัปดาห์
อ่า
เยอะไหม
เยอะ
ต่อสัปดาห์นะทั่วโลกนะ
อ่า
กีฬาอาชีพประเภทบุคคลนี่จะเข้ามา MotoGP ละ
อ่าอ่าอ่า
นะฮะ เอฟ วัน เอฟ วัน ที่บอกที่บอกจะสร้างเนี่ยที่คุณเนวินบอกมามาออกเครื่องบินอ่ะ
อืม
ที่ก็ตอนนี้กำลังคิดอยู่แถวชลบุรีอะไร
อืม
เอฟ วัน เนี่ยนะ สองพันห้าร้อย ล้านคนนะ เอฟ วัน เนี่ย
สองพันห้าร้อยล้านคน
ทั่วโลกใช่นี่ประเภทบุคคลนะ
อ่า
MotoGP หกร้อย ล้านคน
อ่า
และก็กอล์ฟ พี จี เอ ทัวร์ นะสองร้อย ล้านคน
โอ
นี่เอาแบ้บ top top หลักๆ
แสดงว่า MotoGP ในแง่ของกีฬาอาชีพ
หกร้อยล้านคนก็อยู่ระดับกลางๆครับ
ได้รับความนิยมครับ ตอนนี้ถามว่าการที่จะยกเลิกและหมดสัญญา MotoGP เนี่ยตกลงมันเป็นเกมการเมืองขย่มกันหรือไม่หรือเกมประโยชน์แห่งผลต่อรองกันหรือเปล่า
เปิดจากต่อรองก่อนซักฟอกนายก อุ๊งอิ๊ง
นี่คุณรู้ป่ะ
ทำไม
ผมได้ยินมานะนายกพูดวันไหนเนี่ยเรื่อง MotoGP
ว่า เมื่อเมื่อวานเมื่อวานเมื่อวาน
เมื่อวาน
คอรมอคอรมอ
เมื่อวานคือวันจันทร์
วันจันทร์คอรมอ
ผมได้ยินว่าวันอาทิตย์นายกรัฐมนตรีเจอหน้าคุณเนวินนะ
อ๋ออ๋อได้เจอกันแล้วเหรอ
เออเจอกันแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเบรกหน้า
เออเออเออ
นะต้องการเสียงโหวตจากพรรคภูมิใจไทย
อ่าร้าย
ต้องการสิตอนนี้นายกเหลือคนเดียวแล้วนี่เนี่ย
ร้ายนะท่านนายก
เออแต่ว่าด้านหนึ่งแล้วเนี่ยฝั่งนายใหญ่เองก็มองว่านี่เป็นฐานที่มั่นของน้ำเงินนะ
อ่า โอ้โอ้ใช่
บุรีรัมย์เมืองหลวงสีน้ำเงินและก็
ทุบกล่องดวงใจเลย
ทั้งฟุตบอลทั้ง MotoGP เนี่ยถือว่าเป็นฐานบัญชาการของภูมิใจไทยเพราะฉะนั้นต้องการตัดสินใจตรงนี้ก็ต้องพิจารณาหน้าหลังให้ดี
อ่า อ่า discredit หน่อยเบรกเบรกนิดนึงมันจะได้ชะลอความเร็วลง
ดิเกดีนะ คุมกำเนิดแหล่งรายได้สีน้ำเงิน
โอ้ใช่เพราะ
ใช่ไหม
แหล่งท่องเที่ยวมันเกิดขึ้นที่บุรีรัมย์ครับ
ครับ
กรณี MotoGP เป็นหนึ่งในบริบททางการเมืองที่สะท้อนว่าด้วยเรื่องของการเจรจาต่อรองหรือไม่ไม่นานเรารู้ครับ
ครับ
ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์ม จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ